สวัสดีจ้า พบกับช่องเต็งตองชาแนลจ้ะวันนี้มานี่แหละจ้ะ มานั่งตลาดย่างตลาดเบิ่งย่างตลาดอุ้ยขอโทษขอใครจะหลุดมือย่างตลาดเบิ่งเทิงฟ้า เบิ่งเทิงฟ้าคนย่างตลาด <laughs> ย่างตลาดว่าเบิ่งบ่บัดนี้มันสิ ย่างในหัวใจตลาด ฟ้ามืดแฮง ฟ้ามืดแฮงฟ้ามืดแฮงหาแนวเฮ็ดกันมากิน โอ้แกงเห็ดแกงเห็ด เอาอะไรเอาอะไร
กินฟักทอง
ฟักทองก็เอาจ้ะ
เอาไหนแก
เอาฟักทอง
เอาให้เค็มด้วย 20
โอ้ฟักทอง เอาฟักทองหนึ่งจ้ะ
เป็นเท่าไหร่40
เอาเป็นลูกเลยก็ได้
ไม่เอา
เป็นลูกเลย
แม่กับพ่อกิน
เอาเป็นลูกเลยจ้ะ
ไม่ได้กินคนเดียว
เอาไข่ข้าว
50
แซ่บ วันนี้ไม่หวานจ้ะอันนั้น ทีละ5 บาทมะพร้าว
มะพร้าวว่านเหรอ
อันนี้ถั่ว
อ๋อนี่
เดี๋ยว
ถือดีๆ เอาใจ
5 บาท
เออ
ไป แกงเห็ดแกงเห็ดแกงเห็ด แกงเห็ดข้าวโพด เนี่ยข้าวโพด โพดอ่อนเอานี่ข้าวโพดข้าวเหนียวข้าวโพดข้าวเหนียว เนี่ยเอาไหมเนี่ยข้าวโพดข้าวเหนียว
นะครับแล้วก่อนนะครับ
อันหนึ่งอันหนึ่ง ข้าวโพดข้าวเหนียว
ไม่จะกินแบบ
เอาเดียวอ่ะ
อันเดียว หาตังค์
เดี๋ยวเอาเหรียญให้
25จ้าโอเคไปไปเรียง สองอย่างแล้วจ้าเอาอย่างเอาลาบบ่เอาอย่าง ฮะ
ลาบหมู
กินลาบหมูไหม นี่หนูไปเรียกอะไรเอาลาบหมู
เอาลาบหมูครับ
ลาบหมูกิน ไป เนี่ยพ่อน้ำตก น้ำตกหมู
เลือกเลยจ้าเลือกใส่จานเลยจ้า
แซลมอน
หนูถือถาดมา
ขอคีบอ่ะ
แม่คีบให้ตองถือถาดถือให้ดีๆ
แซลมอน3
ถือดีๆถือดีๆ นี่แซลมอนแซลมอนอะไรอีกอันนี้เอาไหม
เอาอีกได้ไหม
อันนี้ไหม อันนี้เอาไหม
เอาหนึ่งอัน
ด้านบนนี้10 บาทค่ะถาดนี้5 บาท
อันนี้หนึ่ง
อะไร ไหนอีก
อันนี้ สอง
ถือดีๆถือดีๆ อ่ะ ไหนอีก
อันนี้หนึ่ง แล้วก็สีเขียวอีกหนึ่ง
เลือกเลยจ้า
ข้าวอะไรหุงข้าวไว้เหรอ
แล้วก็สาหร่าย
แล้วข้าวเหนียวไหมล่ะ
ไข่หวานสองไอ้ไข่หวานสอง
ใช่ยังไง
ไข่หวานสอง เอาน้ำตกหมูไหมล่ะน่ะ
เดี๋ยวเอา
พอแล้วกินได้หมดแล้วเนี่ย
แซลมอนอีกหนึ่ง
ฮะ
แซลมอนอีกหนึ่ง
ขอโทษนะคะ ไอ้นี่มันปลิวขึ้นไป
อ่ะ
ตักออก
โอเค เตรียมถาดกินหมดนี่ทำไงอะตองโอ้โหเธอ
ก็หนูหิวอ่ะ
จ้า
<laughs>
หยิบชิ้นฟรีมายังเอ่ยฟรีหนึ่งชิ้น
อ่าปีเอาไหนปีหนึ่ง
ฟรี5 บาทหนึ่งชิ้นค่ะ
เอาไหน
ไข่หวาน
ไข่หวาน ไข่หวานจ้า
จ้ะ ขอชอบมีข้าว
จ้ะ
แม่ต้ม
เดินตลาด
95 บาทจ้า
เท่าไหร่จ๊ะ
95
95 บาทรอตังจากพ่อ
จ้าเอาวาซาบิไหมคะ
ครบแล้วซื้อให้ครบแล้ว
ไม่เอา
ไม่เอาวาซาบิเนาะ
ครบแล้ว 95 บาทจ้ะจ้ะ
เอาแบงค์ร้อยเออแบงค์ร้อยจ่ายจะได้ทอน
100 ทอน5 บาท
ถูกต้อง ปล่อยดิ
แป๊บนึงนะคะ
ปิดปิดซิ
เอาแต่ซอสนะคะ
ปิดกระเป๋าเอาแต่ซอส
จ้าเอาแต่ซอสจ้า
เดี๋ยวเงินทอน
ไป ครบหรือยัง
ครบแล้วครบแล้ว
อ้าวกับข้าวครบ กับข้าวครบแล้วจ้า
ต้องจะหลุด
มีไก่ขาหมูหมูหนังหมูกรอบ นี่ไง ไม่เอาใช่ไหม เอาฝรั่งไหมเนี่ย เอาฝรั่งไหม เอาฝรั่งกิน
มีตู้เย็นไหม
ฮะ
ตู้เย็น
มีทุเรียนไหมโอ้หาทุเรียนเลยเหรอ
45
โอเคแค่นั้นแหละ
เลือกเลย
เอาลูกหนึ่ง นี่
อ่ะพอละสามลูกน่าจะเกินละโล
โอเค
เท่าไหร่นะ
45 บาทจ้า38 บาทจ้า
38
เท่าไหร่นะ
38 38 บาทฝรั่งฝรั่ง หมูตะหมูตะหมูเตาะอะไร ชมพู่ชมพู่ จากพระมายังตลาด ทุเรียนมันจะน่าทุเรียนอะไรเหรอมันจะมีทุเรียน เออหมูปิ้งหมูปิ้ง กับข้าวโอ้กับข้าวใหญ่ๆเอาแต่พอแล้วจ้ะฝนจะมาแล้วก็คือเดี๋ยวเขายางแค่นี้แล้วจ้ะ
เอออาจารย์ไปดูมวยอยู่
รถตลาดแล้ว ฮะ น้ำพริก น้ำพริก น้ำ
พี่โอวัลตินนะคะ
โอวัลตินน้ำไม่มีนะ มีแต่โกโก้
มีโกโก้ดิไง
เอาโกโก้
เอาโกโก้
อ๋อ ที่เรากินวันนั้นใช่แก้วใช่ นี่ไหม ไม่เอา
โกโก้หนึ่งแก้ว
ชาไทย แม่ชาไทย
เอาชาไทยสองครับ
มีชาเขียวนะ
ฮะ
ชาไทยอะไร ชาไทยไข่มุก
โกโก้
ชาไทย
ชาไทย
ใส่ไข่มุกด้วยนะคะ โกโก้
มี 25 35 45 ฟรีไข่มุกครับพี่
เอา 45 ครับ
45 แก้วใหญ่นะพี่นะ
ครับผม
เนี่ยนะครับ
โอ้ ปวดเหรอ
เอายาวเลย เอา มีแก้วเท่าไหร่นะ
มีอันเนี้ย 25
เอาแก้ว 25 หนึ่ง
อันเนี้ย 35 ครับ แต่อันเนี้ย 45
หนูเอา
เอา 35 35
เอา 35 บาทครับ
35 พี่เนาะ สามแก้วนะครับ
แก้ว 35
พี่ จริงพี่
อันนี้มันใหญ่
ไม่หมด
45
มันใหญ่
45 ยีราฟ
45 ยีราฟ
35 สามแก้ว
ตึ๊บๆ มีไส้กรอก ข้าวขาหมู ข้าวขาหมู
ร้อนอ่ะ ปากเปียกนะ
จะตกไหมฝน
ถอดออกได้ไหมอ่ะ
ถอดออกไหม
ข้าวขาหมู
ถ้ารถจ่าย รถจ่ายครับ เป็นเท่าไหร่ครับ สามแก้ว
นี่ก็จะมีแก้ว 25 35
45
45
45
อันนี้คนละอย่างกันแล้วข้างบนกับข้างล่าง
ใช่ครับ ข้างบนจะเป็นเมนู brown sugar ครับ ข้างล่างจะเป็น
ใช่ บราวน์ชูการ์จะหอม
ธรรมดา ใช่ครับ
หนูเอาแบบ brown sugar
เราชอบ ฟรีไข่มุกนะคะ ฟรีไข่มุกค่ะ <laughs> ดูไปก่อนนะคะ ฟรีไข่มุก พิกัดวัดศรีจ้ะ
Brown sugar อร่อย
อันนี้ของอ้วนเหรอ
ฮะ
อันนั้นของอ้วนใช่ไหม
โกโก้
ใช่ ของหนู หนูไม่ได้ชื่ออ้วน ชื่อกระจง
เอา ถือ ถือ เสร็จแล้ว
จ้ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องติงตองชาแนลด้วยจ้า
แม่จับ